I found myself dreaming in silver and
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ AP ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ AP อีกครั้งหนึ่งแล้วในเปิดถุงช้อปสไตล์ AP นั่นเอง ซึ่งวันนี้ถุงช้อปก็เปลี่ยนจากการเดินช้อปปิ้งเป็นช็อปทางออนไลน์แทนนะคะ ก็วันนี้ก็รวบรวมมาได้ 1 ถุงใส่ถุงไว้แล้วแหละ 1 ถุงนะคะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอวางไว้ก่อน อ่ะเป็นสิ่งที่ได้มาแพ็คคู่กันเนื่องจากเราตาม แบรนด์นี้มานานพอสมควรแล้วก็หา มาพอสมควรไม่ได้เจอสิ่งที่เราอยากได้สักทีเลย ไปดูที่เคาน์เตอร์ก็ไม่ได้นะคะ เป็นแบรนด์ Physicians Formula นะคะ ก็คือเป็น blush on อันนี้แกะแล้วเพิ่งแกะออกเมื่อวานนะคะเผอิญ ได้มาแล้วก็อยากลองเปิดดูเลยนะคะ ว่ามันสวยจริงไหม เดี๋ยวมาพูดถึงกัน อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นตัว ใหม่นะคะ เป็นนูส ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เขาออกมา เร็วๆเนี้ยแหละ สักพักหนึ่งได้ละ blush on น่ารัก สีสัน เดี๋ยวเปิดให้ดู ข้างในก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะ ทิ้งเลย แบบนี้ เป็นเหมือนเป็นหนังนะคะ ก็คือน่ารักดีโทนนูสสำหรับสาวๆที่ชอบโทนอย่างนี้นะคะ ข้างในเป็นไอเขาเรียก blush on โทษทีนะคะ พูดผิด ก็จะปั๊มลายนูนขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วสีแบบว่าโทนหวานๆโทนนูดๆเลยอะ่ะ คือแบบมันน่ารักอะค่ะ แล้วด้านหลังนะคะก็จะเป็น แปรงแล้วก็กระจกนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเดี๋ยวมีคนเขาแอบบอกว่าแปรงแบบแอบใช้ไม่ค่อยได้บ้างอะไรเนี้ยในบางอย่างค่ะ แต่ ก็โอเคอยู่นะ ความรู้สึก AP ก็น่าจะได้อยู่นะคะ ก็เลย เนาะมันน่ารักดีอะ่ะ <laughs> ก็เลยจัดมาเป็น หนึ่งในคอลเลคชันของ AP เองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ได้มาก็คือ ตัวนี้คือไปตามหามากในช็อปไม่มีนะคะ แล้วก็ คือมีแบบ นะตามร้าน Instagram มีขายปุ๊บ จัดสั่งเลยค่ะ ก็คือตัว PH ตัวนี้นะคะ ซึ่งความแตกต่างอันนี้สีเป็นสี rose นะคะ เป็น brush powder brush เหมือนกัน ความแตกต่างจากตัวอื่นๆ คอลเลคชันอื่นๆ ของ Physicians Formula นะคะ ก็คือเปิดออกมานางให้ความวิ้งมาก แล้วแบบสีนี่แบบชมพูแบบชมพูชมพู แล้วก็ขอบขอบจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นสีแบบ ที่มันมีshimmer นิดนึงอะค่ะ ตรงเม็ดเม็ดเนี่ยค่ะ เวลาปัดก็ปัดรวมกันก็ได้นะคะ ที่สำคัญด้านบนมีกระจกค่ะ ตรงนี้ มันมีไฟในตัวนะคะ ลูกเล่นนะคะ คือแบบ นี่เห็นไหม สามารถส่องแล้วแบบ เวลา นะ มันเป็นลูกเล่นที่แบบอยากได้มากอันนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมี มาสคาร่าหรือลิปสติกไม่แน่ใจที่แบบเป็นคอลเลกชันแบบเนี้ย ที่เปิดไฟได้อะ มันน่ารักอะ แล้วเดี๋ยวสวอชสีให้ดู หู นี่ สีชัดมาก คือวนแค่นิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยว จะมีวิ้งวิ้งผสม คือถ้าปัดรวมกันอะ ชมพูชมพูแน่เลยเสียดาย <laughs> ปัดที่แก้มเลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวดูแปรง ด้านในเปิดออกมาก็จะมีกระจก เอ้ย ไม่มีกระจกสิ มีข้างบนแล้วนะคะ มีที่เก็บแปรง เดี๋ยวให้ดู แปรงเขาใช้ได้จริงนะ เดี๋ยวปัดเลย
Silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight.
ตลกอะ แต่มันก็โอเคเนาะ มันได้สีชมพูที่ชัดเจนนะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะ เพราะว่า <laughs> อยู่บ้านนะคะ ก็เลยมาเห่อของให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ก็เนี่ยแหละ หน้าสดมาบ้างแล้วกัน สวัสดีค่ะ คุณสามีมาทักทาย <laughs> โอเค ผ่านไปกับ คอลเลคชันของ Physicians Formula นะคะ ใครที่เป็นสาวกของเขาก็อยากตามพวกอย่างเงี้ยก็ลองไปสอบถามดูเผื่อจะมีหลงเหลืออยู่บ้างหรือว่า นะ ยังไงก็ลองไปหาดู AP ว่ามันโอเคอะกับราคาไม่ถึง 500 อันนี้ AP ได้มาประมาณ 420 กว่าบาทประมาณนี้นะคะ ก็เลย มันน่าจัด ต่อไปค่ะ ยังไม่พ้นกับ Blush On นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งร้านที่ AP ได้มาเป็นของ Canmake ทั้งคู่เลยนี่ ซึ่งแบบนี้เป็นเนื้อครีม AP มีสีหนึ่งสีแล้วที่เป็นสีชมพู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเอาให้ดู อ่ะ มีสีตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์ CL 02 คือสีเขาแบบดีมาก เป็นเนื้อครีมแบบนี้ ใครที่เคยใช้ ครีมบรัชของ Canmake ก็น่าจะทราบดีว่า เนี่ย อันเนี้ยสีนี้ สีที่มีอยู่แล้วนะคะ CL 02 นะคะ อันนี้เป็นสีใหม่ที่ได้มา เป็น Canmake Cream Cheese นะคะ เบอร์ 08 ก็จะออกเป็นชมพูที่มันอ่อนกว่าชมพูนมนมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองดูมันน่ารักดี นี่ ของเขาก็เป็นอย่างนี้ กลิ่นไม่มีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวลองเทียบสีกันเลย จริงๆอ่ะอยากได้เขามาไว้เบรกสำหรับ สีที่มันเข้มเกินไปนะคะ ซึ่ง อ่ะสมมุติลองที่หน้านี่เลยแล้วกัน อันเนี้ยดูมันเข้มไปใช่ไหมคะ เราก็ใช้เนื้อครีม จริงๆมันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมเหมือนกันนะในการใช้ คือบางทีเราหนักมือเกินไปอะค่ะกับสีที่อย่างเงี้ย AP มีสีแรกอยู่ ถ้าใช้หนักมือเกินไปก็จะใช้สีเนี้ยอยากได้มา soft ให้มันเบาลงนะคะ ก็จะได้สีที่บางเบาลงเห็นไหม ข้างนี้ยังเข้มอยู่ ข้างนี้คือผสมรวมไปแล้วก็เริ่มบางๆไปแล้วเนาะ โอเค ก็ถือว่าราคาไม่แพงได้มาชอบด้วยแล้วก็ใช้ดี พกง่ายสะดวกสบายนะคะกับ Can Make เนาะ โอเค อีกหนึ่ง Can Make นะคะ อันนี้เป็นแบบว่า ไม่เคยลองแล้วก็อยากลองเป็นเบอร์ 08 รู้สึกจะเป็นสี เรนจ์เดียวกันกับตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อฝุ่น เดี๋ยวมาแกะดูเลย เพราะว่าไม่เคยเล่นผลิตภัณฑ์ Can Make มากมายนะคะ ก็คือ ลองเป็นบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ อันไหนเขาว่าดีก็ลองเอามาลองดู แล้วก็เขาเรียกไงอ่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบน่ารักด้วยนะคะ ด้วยแพคเกจจิ้งด้วยความแบบมันมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งนะคะ ของนะ ญี่ปุ่นก็น่าจะทราบดี เปิดออกมาข้างในมี อ๋อ น่ารักมีที่ล็อกตรงนี้นะคะ ล็อก สามารถล็อก brush ตัวพัฟไว้นะคะ แล้วก็ เป็นพัฟ ลายโบแบบนี้ เดี๋ยว ขอดูก่อน อ๋อ โอเค เป็นแผ่นรอง แล้วก็สีก็น่าจะเป็น สีที่ เดี๋ยวใช้พับเขาเนี่ยแหละเนาะ ไม่ชัดเจนอ่ะ ขอแบบไม่ทันใจด้วย เคาะมาเลย จะได้แบบ เห็นไปเลยนะคะ ว่าเป็นสีอะไร อนุญาตวางไว้ก่อน ชัดไหม อ่ะ ปาดนี่เลย โอเคนะ รู้สึกว่าถ้าใช้ครีมตัวนี้แล้วมาตบตัวนี้ทับอีกที หลังจากการเซตด้วยแป้งแล้วมันรู้สึก เฮ้ย มันนวลนวลมันสีแบบดูสิ ทั่วมือเลย ขออนุญาตเช็ดก่อนนะคะ ก็ แน่นอนค่ะ Can Make คุณภาพเขากับราคาก็ มากันนะ น่าเล่นอยู่แล้วนะ สิ่งต่อไป liner นะคะ Mega Eyeliner ของ Mistine ซึ่ง อยากลองว่าหลังๆเขียนอายไลเนอร์เก่งแล้วนะคะ เริ่มใช้อะไรที่มันเป็น ปากกาเมจิกได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเขียนเป๊ะขึ้นก็เลย ลองเอาแบรนด์อื่นมาเล่นดูบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ข้างในเขาก็จะเป็นแท่งแบบนี้ แท่ง เล็กๆพกพาง่ายแต่ยังไม่รู้ว่าด้านในเป็นแบบไหนนะ อ้าว อ๋อ เป็นปากกาเมจิกอย่างนี้ค่ะ หัวจะใหญ่ไปไหม เดี๋ยวลองเลยแป๊บหนึ่ง มันไง แต่รู้สึกว่า เขียนยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูหัว ปกติเมจิกจะเป็นแหลมๆยาวตรงปลายจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะ พอมันอ้วนแล้วรู้สึกว่าเวลาเรา AP ไม่ได้เป็นคนถูอย่างนี้ จะเป็นคนแบบตะแคงนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ไอตรงหน้ามันอ้วนไปแล้วมันทำให้มันติดนะคะ แต่ถามว่า เขียนได้ไหม ก็ได้นะ แต่มันโอเคตรงหัวมันแหลมดี แต่ถ้าลองแบบว่า ตั้งแบบนี้ เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่ง ถ้าลองตั้งแบบนี้มันมีเขาเรียกไง ข้อดีอย่างหนึ่งข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ คือข้อดีตรงที่ถ้าตั้งแบบนี้คุณก็จะได้เห็นไหม เส้นที่เล็กมากแล้วก็ ชิดโคนขนตาได้มาก ถ้าวันไหนที่แบบอยากแบบเบาๆนะคะ แต่ถ้าวันไหนอยากจัดหนักแล้วแบบเขียนเส้นหนาแบบเนี้ยจะลำบากมากเลย มันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียต่อไป เป็นมาร์กกันมั่งดีกว่า อันนี้ยังไม่จบกับคอลเลคชันไลน์นะคะ ที่เราเคยลองมาสคาร่าแล้วก็ ตัว อะไรอะ lip tint นะคะของ อันนั้นเป็นลายของแบรนด์มิชานะคะ อันนี้เป็น ชื่อแบรนด์มันเป็นภาษาเกาหลีอะแล้วก็มันก็เขียนแบบนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนคือชื่อแบรนด์เขานะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า EGT เนี่ยค่ะ หรือไม่ก็คงเป็นตัวนี้ อันนี้เอาเป็นว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นทาง หน้า Instagram หลายๆร้าน หรือว่าทาง Facebook นะคะ ทางพวกเมคอัพเครื่องสำอางต่างๆเนาะก็มีคอลเลคชันแบบนี้มา เป็นมาร์กยังไม่ได้ลองเพิ่งได้มานะคะ เดี๋ยวไปลองเล่นดูว่ามัน work ไหม แต่ละสีก็น่าจะ ให้ความพิเศษแต่ละอย่างไปนะคะ อ่ะใช่ด้วย เนาะก็เดี๋ยวไป AP ไปลองเล่นดูก่อน มันมีทั้งหมด4สี4แบบ4 character ในไลน์นะคะ ก็จะมีลูกเจี๊ยบเนี่ยค่ะ แล้วก็มีกระต่าย มีอันนี้เป็นแพ็กเกจคูณ3นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น brown นะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นดูเนาะ เห็นมันน่ารักดี แล้วก็แผ่นละ100บาท ถ้าซื้อยกกล่องก็อาจจะถูกหน่อยนะคะ จริงๆเขาขายแผ่นละ100กว่าบาทอะแต่พี่ไปได้ที่หนึ่งมาก็แผ่นละ <coughs> สะอึกนะคะ แผ่นละ100นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เกือบรองสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็น brush on ความจริงต้องพูด brush on ให้หมดก่อนเนาะ เพราะเอิญ มันอยู่ก้นถุงพอดีนะคะ อันนี้ของ Ladurée นะคะ เป็น brush on ที่เป็น collection limited นะคะ อันนี้แยกกันเป็นเนื้อ brush on กับเป็นตลับนะคะ เดี๋ยวแกะเลย ขั้นแรกขอแป๊บหนึ่ง เนื่องจากนางราคาสูง ขอเช็ดมือให้สะอาดก่อนนะคะ ไม่งั้นจะแบบกรีดร้องเวลาตลับนางเลอะนะคะ โอเค อันกล่องแรกนะคะ เป็นเคส พวกอย่างเงี้ย แบรนด์ประมาณอย่างเงี้ย เขาจะแยกเคสกับตัวเนื้อผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะคะ เคสของเขาเป็น limited โทนสีชมพู ปกติเป็นขาวทองนะคะ อันนี้ไม่เข้าใจว่าน่าจะมาช่วงคอลเลกชันวาเลนไทน์หรือคอลเลกชันอะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ เคสของเขาก็เป็นกระจก แล้วก็เดี๋ยวตัวผลิตภัณฑ์ก็มาใส่ตรงนี้นะคะ แปรงที่มาในตัวคือแบบคุณเอ๋ย เห็นอย่างเงี้ย นึกว่าจะกะโหลกกะลานะ แต่จริงๆแล้วแบบ ไม่อยากบอกว่ามันนุ่มมันฟินมาก คือเอาง่ายๆ แปรง blush on แบรนด์ดังๆ ยังสู้เขาไม่ได้เลย คือแบบ เห็นไหม ความสปริง ความเด้ง คือของนางเลิศจริงๆนะคะ ก็เลย happy ไป โอเค มาดูตัวเนื้อผลิตภัณฑ์กันดีกว่า สีที่ AP ได้มานะคะ คือเป็นสีเบอร์ 13 นะคะ ตัวนี้ เคสของเขาก็จะมาในหน้าตากล่องแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ มีแผ่นไว้ปิดข้างหน้าไว้ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ก็จะเขียนว่า Ladurée ข้างหลังก็จะมีเทปกาวสองหน้าเล็กๆ แล้วก็เอาไว้แปะกับตัวเคสนะคะ เดี๋ยว แปะไปเลย อ่ะ หน้าตาก็จะเป็นเยี่ยงนี้นะคะ คือ ให้ดู ชัดๆ ก็จะเป็นลายเดียวกับด้านหน้านะคะ ลายปั๊ม เป็นรูปผู้หญิง คือสีนี้จะออกโทนชมพูส้มนะคะ เน้นไปทางส้ม AP ไม่ค่อยมี blush on ที่เป็นสีประมาณแบบนี้ก็เลยเลือกสีนี้มานะคะ โอเค เขามีแผ่นตรงนี้ให้แปะปิดกันไว้ข้างหน้านะคะ ก็คือก็จะพอดีกันกระแทกข้างบนไปก่อนนะคะ ก็น่ารักดี ชอบชอบนะ ช่วงนี้แบบบ้า blush on นะคะ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ กับเปิดถุงช็อปสไตล์ AP นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันฝากช่อง Channel AP Apple แล้วก็แฟนเพจ Facebook AP Makeup นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ